ส่วนเรื่องของสิ่งที่สงสัยกันว่า เอ๊ะ โควิดสายพันธุ์อินเดียมาแล้ว และจะมีสายพันธุ์แอฟริกามา เอาที่สายพันธุ์อินเดียที่เรากังวลกัน เพราะว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยมันมาบุกกลางกทมแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้มีรายงานค่ะ รายงานจากประเทศอังกฤษว่า แอสตรากับไฟเซอร์นั้นป้องกันสายพันธุ์อินเดียได้ หากฉีดครบ สอง เข็ม นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอังกฤษค้นพบว่าการฉีดวัคซีนโควิดของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคกับแอสตราเซเนกาจำนวน สอง เข็ม ครบ สอง เข็มแล้วนั้น สามารถป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์อินเดียได้มีประสิทธิภาพ จะเทียบเท่ากับที่สามารถป้องกันจากไวรัสสายพันธุ์อังกฤษเลยทีเดียวค่ะ จากการศึกษาของสาธารณสุขของอังกฤษพบว่าหลังจากที่ฉีดวัคซีนจากไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคไปแล้วประมาณ สอง สัปดาห์ จะมีประสิทธิภาพมากถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากฉีดเข็มแรกไป สอง สัปดาห์นะ ไฟเซอร์ มากถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในการต้านโรคโควิดสายพันธุ์อินเดีย โดยเปรียบเทียบกับที่เคยใช้ต้านไวรัสโควิดสายพันธุ์อังกฤษก่อนหน้านี้ที่มีประสิทธิภาพ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือฉีดไฟเซอร์เนี่ยนะคะต้านทานสายพันธุ์อังกฤษได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ต้านทานสายพันธุ์อินเดียได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าดีใช่ไหมคุณนศ ส่วนทางด้านวัคซีนจาก
ดีครับ
แอสตราเซเนกา จำนวน สอง โดส ถ้า แอสตราเซเนกา นะ สอง โดสของ แอสตราเซเนกา จะมีประสิทธิภาพในการต้านโควิดสายพันธุ์อินเดียได้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนหน้านี้ แอสตราเซเนกา มีประสิทธิภาพต้านทานสายพันธุ์อังกฤษได้ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Matt Hancock รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษ คือคนเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะ Matt Hancock นะคะ บอกว่าเรื่องนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก และตัวเขาเองก็เริ่มมีความหวังมากขึ้นว่า รัฐบาลจะสามารถยกเลิกข้อจำกัดในการควบคุมโรค ภายใต้แผนการที่วางไว้ ว่าจะยกเลิกข้อจำกัดภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะคุณนศ